สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Arisa Tarot นะคะ วันนี้นี่นะคะดิฉันจะมาทำนายดวงให้กับชาวราศีกรกฎนะคะ เป็นดวงประจำต้นเดือนมิถุนายน 2564 นะคะ ระหว่างวันที่ 1 ถึง 15 มิถุนายนนี้นะคะ เป็นดวงประจำต้นเดือนมิถุนายนนะคะ การทำนายนี้จะบอกถึงปัจจุบันและอนาคตอันใกล้ของท่านนะคะ การทำนายก็เป็นการทำนายโดยรวมนะคะ อาจไม่ตรงสำหรับใครบางคนนะคะ อันนี้ของชาวราศีกรกฎนะคะ มาดู ตัวตนของท่านนะคะ ช่วงนี้ คุณมีความมั่นใจในตัวเองมากเลยนะคะ ผลงานที่คุณเคยทำไว้ในอดีตเนี่ย จะได้ถูกยอมรับ ในปัจจุบันนะคะ พูดได้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีของคุณเลยนะคะ งานจากในอดีตที่คุณเคยทำอะไรไว้สะสมมานานแล้วเนี่ย จะส่งผลให้คุณได้รับการเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือได้รับผลตอบแทนที่สูงนะคะ หรือ ลงทุนอะไรไปก็ค่อนข้างได้รับผลตอบแทนเป็นที่น่าพึงพอใจนะคะ อาจจะหมายถึงรวมไปถึงการได้รับชัยชนะด้วยนะคะ ชัยชนะนี่ก็มาจาก ความขยันของคุณนะคะ ช่วงนี้การเงินของคุณก็ยังพอไปได้อยู่นะคะ ถ้าคนไหนที่รอเงินก้อนอยู่นะคะ ก็ต้องใช้ระยะเวลาในการรอนิดนึงนะคะ สำหรับผู้ที่จะไปสอบแข่งขันหรือสอบเรียนนะคะ ก็ จะสอบอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็คุณสามารถสอบได้นะคะ สามารถทำได้สำเร็จนะคะ ผลออกมา เป็นไปตามที่คุณคาดหมายไว้นะคะ ประมาณนี้นะคะ มาดูปัจจุบันของคุณค่ะ ช่วงนี้คุณค่อนข้างเหนื่อยนะคะ หมายความว่า ต้องเหนื่อยก่อนถึงจะได้ รับ สิ่งตอบแทนนะคะ ค่อนข้างเหนื่อยนะคะ เหนื่อยก่อนถึงจะได้รับความสำเร็จนะคะ กว่าจะได้เงินมาเนี่ยต้องใช้ความพยายามอย่างมากเลยนะคะแต่ก็ได้มานะคะ คุณสามารถต่อสู้เข้มแข็งและยืนหยัดอดทนกับปัญหาและอุปสรรคที่เข้ามาได้นะคะ คุณสามารถแก้ไขปัญหาจัดการปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตคุณในตอนเนี้ยในช่วงเนี้ยคือคุณสามารถผ่านพ้นมันไปได้ไม่มีอะไรติดขัดนะคะ ในอีกมุมหนึ่งเนี่ยคุณก็รู้สึกโดดเดี่ยวเช่นกันนะคะอยากอยู่เงียบๆหรือรู้สึกว่าอยากจะหลีกหนี ห่างไกลความวุ่นวายไปอยู่สันโดษคนเดียวนะคะเพื่อที่จะไตร่ตรองหาปัญหาหาทางออกของปัญหาชีวิตนะคะ ช่วงนี้ถ้าคุณจะตัดสินใจทำอะไรคุณก็ต้องรอบคอบนิดหนึ่งนะคะ สำหรับใครที่รอฟังข่าวดีหรืออะไรบางอย่างอยู่นะคะหรือรอฟังผลประกาศผลอะไรบางอย่างอยู่คุณก็จะได้รับข่าวดีนะคะ ข่าวดีที่กำลังจะเกิดขึ้นเกิดจากความสำเร็จ กำลังจะเริ่มต้น เข้ามาในชีวิตนะคะสิ่งดีๆกำลังจะเริ่มต้นเข้ามาในชีวิตนะคะ หรือสิ่งร้ายๆที่คุณเจอมาทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ย ก็จะเริ่มหมดสิ้นไปนะคะหรือ อาจจะได้รับข่าวดีเรื่องการเงินนะคะ ถ้าเป็นเรื่องการเรียนก็เช่นกันนะคะอาจจะได้รับข่าวดีนะคะสุขภาพก็สุขภาพดีนะคะไม่มีปัญหาอะไรค่ะประมาณนี้นะคะ มาดูอนาคตอันใกล้ของชาวราศีกรกฎค่ะ ในอนาคตอันใกล้นี้นะคะคุณอาจจะต้องเสียเงินอย่างกระทันหันนะคะ สำหรับเรื่องการงานคุณก็อาจจะโดนเพื่อนนะคะ ที่ร่วมงานเนี่ยใส่ร้าย คุณนะคะหรืออาจจะมีปัญหากับ ผู้บังคับบัญชาหรือที่ผู้ที่มีอำนาจสูงกว่าคุณนะคะ คุณจะได้เสียเงินอย่างกระทันหัน อาจจะไม่ใช่เรื่องของคุณโดยตรงนะคะ อาจจะได้เสียเงินเพราะคนอื่นด้วยนะคะ ประมาณนี้นะคะหรือใครที่เช่นทำธุรกิจส่วนตัวอยู่นะคะอาจจะมีปัญหากับคู่แข่งนะคะหรืออาจจะมีปัญหากับลูกค้านะคะ อาจจะมีเรื่องให้ถกเถียงกันเข้าใจผิดกันนะคะ จะทำให้ถึงขั้นเสียความสัมพันธ์กันไปเลยทีเดียวนะคะ ต่อไปค่ะ คุณจะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะ คุณจะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะ ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะคะ ตั้งใจหวังอะไรไว้ก็ ทำสำเร็จค่ะ หรือ ใครที่อยากจะมีลูกนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ ใครที่อยากจะมีลูกช่วงนี้นะคะ ในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ ชัดเจนเลยนะคะ ว่าในอนาคตอันใกล้นี้ คุณจะมีข่าวดีเรื่องบุตรแน่นอนค่ะ แล้วมาดูต่อไปนะคะ ไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงนะคะ เปลี่ยนแปลงในเรื่องอะไรบ้าง เช่น คุณอาจจะได้ย้ายงานนะคะ หรือโยกย้ายงาน เรื่องบ้านที่อยู่ภูมิลำเนา คุณอาจจะได้ย้ายหรือเปลี่ยนบ้านนะคะ อาจจะเป็นการสร้างบ้านใหม่ หรือเปลี่ยนบ้านใหม่บ้านเช่าหอพักอะไรประมาณนี้นะคะ หรือคุณอาจจะได้เดินทางบ่อยๆนะ ส่วนเรื่องการเงินของคุณนะคะ ก็จะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ เรื่องการเงินก็จะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะคะสำหรับเรื่องของความรักนะคะ ก็ <laughs> อาจจะมีความลังเล เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้เช่นกันนะคะ ก็หมายความว่าไม่รู้จะเลือกใครหรือตัดสินใจไม่ถูก คนนั้นก็ดีคนนี้ก็รักประมาณนี้นะคะ ก็สำหรับรวมๆแล้วชาวราศีกรกฎก็ดีนะคะ ดีเลยนะคะในช่วงเดือนนี้นะคะ ยังไงก็ตามนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง Arisa Tarot ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ดิฉันทำคลิปต่อๆไปนะคะ ใครที่อยากจะดูเพิ่มเติม หรืออยากดูส่วนตัวนะคะ ก็สามารถทัก LINE ID มาได้นะคะ หรือใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ อยากจะสนับสนุนการดูดวงนะคะ ก็สามารถสนับสนุนมาได้ในเลขที่บัญชีนี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการดูดวงของชาวราศีกรกฎนะคะ ดิฉันก็ ขอขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ